และในขั้นที่2ของการยกระดับฟาร์มนี้คือบางทีเนี่ยในนี้นะครับในต้นอ้อยเนี่ย monster เกิดได้นะครับหรือจะคอ creeper นะเกิดได้นะครับนะถ้าแบบเราเดินเก็บๆอยู่ creeper ผมอ่ะ โอ้โหบันเทิงเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาพบกับผมคิดมาครับเช่นเคยในไหมครับเอาชีวิตรอด จากครั้งก่อนเนาะเราได้ไปทำการบุก หา ป่า jungle ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเก็บทรัพยากรมาค่อนข้างหลากหลายเลยก็คือทั้งใน ทะเลทรายเนาะ แล้วก็ ป่ากงกลางด้วยที่ผมกำลังเดินทางกลับนะครับ รวมทั้ง เจ้านี่ด้วยนะครับต้นซากุระนี่ด้วยแล้วก็อันเล่ตรงนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังขยายอันเล่ไม่ได้เนื่องจาก เรายังมี amethyst นะครับถามว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน เราก็จะมาทำการทำฟาร์ม sugar cane นี่เองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการ เคลียร์พื้นที่มาแล้วแหละนะครับในบริเวณตอนนั้นนะครับ ซึ่งจริงเนี่ยนะครับ ผมก็อยากทำเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะแต่ว่า ในการที่เป็นอัตโนมัติเนี่ยมันก็ต้อง ใช้ทรัพยากรเยอะเนาะหนึ่งละสองก็คือ เราก็ไม่ได้มีทรัพยากรเยอะขนาดนั้นแล้วก็การทำอัตโนมัติได้อะจริงมันดีแหละแต่ว่า เช่นจะเป็นระบบเก็บของเนี่ยเป็นรถไฟเงี้ยมันก็ยังแบบเราไม่ได้มีเหล็กขนาดนั้นนะเนาะ เราจะทำตรงนี้เพื่อที่จะทำอะไรครับไปหา enchant ดีๆเพื่อมันจะตี อุปกรณ์ชุดเกราะของเรานะครับแล้วก็ทำไม เราก็จะได้ มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างพร้อมแล้วก็จะสร้างนู่นสร้างนี่อะไรก็ว่าไป เนาะ นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีแต่ดินที่เราขุด นะครับมีแร่มีอะไรนิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นดินนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งเราก็จะทำเป็นฟาร์มแอปธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอัตโนมัติขี้เกียจนะเราจะเดินเก็บเองหรือเราจะใช้อะไรเก็บก็ได้นะครับแต่ว่าในเชิงเบื้องต้นเนี่ยเราเก็บเองก่อนนะครับ มา เราเริ่มกันตรงไหนดีตรงนี้เหรอ ไม่ดีมั้งมันจะใกล้เกินไป ตรง นี้ด้วยกันครับ มาเดี๋ยวผมขอดูด้วยว่าผมจะขุดไปกี่บล็อกนะครับ เอาสัก30ไหวไหม พอดีเลย30โอ้โหเหมือนอย่างวัดมาเลยนะครับนะ30บล็อกพอดีเลย เราก็จะขุด30บล็อกไปนะครับทุกเส้นทางเลย นะครับ นะครับก็คือเบนซ์2เนาะเพื่อที่ให้เรา ทำน้ำตรงกลางไว้ก็คือตรงที่บ้านเราตรงนั้นน่ะมันเป็นฟาร์มชั่วคราวถูกไหมล่ะแต่ทีนี้เราไม่เอาชั่วคราวแล้วเราจะเก็บเอง เพื่อที่จะทำธุรกิจกับ NPC เนาะ นะครับ อุ้ยผิดครับขอโทษ ไม่ใช่ อันนี้นะครับก็มาเลย ตอนนี้เรามีอยู่ 1 2 3 4 5 5 แถวแล้ว ก็ มาทำสัก10 แถวก็ได้นะผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละนะ คือเราก็เล่นอยู่คนเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยถ้า10 แถวมันก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ น่าจะใช้ได้แล้วแหละอันนี้ก็แถวที่7นะครับ ขอแนะนำนะครับฟาร์มนี้เนาะฟาร์มนี้ก็คือ ทำไปใช้ไปนะครับบอกเลยว่าทรัพยากรเนี่ยได้มาเรื่อยๆนะครับถ้าทำไปใช้ไปถ้าแบบจะคิดว่าแบบว่าอะไรนะ ยังไงดีอะ จะยังไงนะ ถ้าคิดว่าจะแบบ ทำให้เสร็จเทน้ำเสร็จแล้วค่อยปลูกทีเดียว มันก็ได้แหละนะแต่ว่ามันก็แบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าทำไปใช้ไปเนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่านะทำเสร็จแล้วนึงปุ๊บไปทำแถวต่อไปแล้วปลูกไปอย่างเงี้ย ไอ้แถวที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะโตเนาะ พอโตปุ๊บเราก็เก็บได้นะครับ เดี๋ยวขอนับแป๊บนึงครับว่าเลยเปล่าเหมือนจะเลยนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหพอดีเป๊ะเลย ทำไมมันพอดีเป๊ะขนาดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เหลือเนาะเดี๋ยวแบบเอาไว้แบบทำเป็นโรงงานเก็บก็ได้นะหรืออะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง นะครับเช่นเราจะทำอะไรดี เป็นรางน้ำอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้นะ แบบโยนลงไปเนี่ยปุ๊บแล้วก็ไป ส่งไอเทมเข้าไปในโรงงานก็น่าจะได้เหมือนกันนะ น่าสนใจนะครับนะ ซึ่งเราก็จะมาทำการ เทน้ำนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเราจะทำทีละแถวเนาะ ตอนแรกจริงๆผมก็อยากทำอัตโนมัติแหละแต่อย่างที่บอกไปนะครับ เหนื่อยนะในการอัตโนมัติกว่าจะเสร็จ พอใครแล้วเวอร์ชันก่อนผมก็ทำมาแล้วเนาะ มันก็แบบ คือมันดีแหละมันดีเลยแหละแต่ว่า ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็ทำค่อนข้างยากด้วยแหละหนึ่ง เนาะ โอเค เสร็จแล้วนะครับหนึ่งแถว เราก็จะทำการอย่างที่บอกครับ อันนี้ผมบอกไปเลย ปลูกไปเลยครับ อันนี้เป็น Data Pack นะครับ เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องกดคลิกนะครับ โอ้โห เป็นพิมพ์ผมกดประสาทนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย เป็นพิมพ์เป็นอะไรเนี่ย ทะเลาะเป็นพิมพ์ครับ ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่ต้องปลูกก็ได้นะครับ ตรง ต้นทางไม่ต้องปลูกก็ได้นะ โอเคนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยเนาะ ก็ตรวจทางนิดนึงนะ เผื่อเราแบบเดินเฉียงอะไรเงี้ย โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ วางต่อไปครับ วางไปเรื่อยๆเลยวางให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้แบบบางคนอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะ เพราะว่าแบบบางทีผมจะหันไวเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าแบบทำให้เวียนหัว นะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย ปลูกครับ ปลูกเหมือนเดิมเลยนะครับ จัดไป สิ่งที่เราทำฟาร์มนี้เนาะ มีอยู่2อย่างก็คือไปแลกกับ NPC และ ทำกระดาษเพื่อที่จะเอาไปทำพลุต่อไป เพราะว่าเรา มีปีกแล้วเนาะ นั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากใช้ปีก ในตอนนี้ก็คือ หนึ่งละเอชั้นเราแบบมันก็พอมีนะ แต่ว่า เราก็ขาดในเรื่องของพลุด้วยนะ เพราะว่าเราไม่มีพลุ ขนาดนั้นเนาะ นะครับ ครับก็จัดไปครับ อีกแถวหนึ่ง นะครับทำไปจัด ไปอย่างนี้ครับนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแถวแรกก็จะอาจจะโตได้ครับแล้วทำไมมันมีซอมบี้ออกมาเรื่อยๆเลย ไม่เข้าใจอ่ะ เฮ้ แปลกๆแป๊บหนึ่งนะครับผมข้องใจ ทำไมมีซอมบี้ออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะเอ๊ะมันแปลกๆนะ ขอสักครู่นะครับทำไมมันมีซอมบี้มา ไม่เข้าใจอ่ะมันออกมาจากไหนอ่ะตอนนี้เหรอ หรอ โอ้โหชัดเจนนะครับเต็มหน้าเลย โอ้โห ผมก็ไม่รู้ต้องมีทางนี้ด้วย โอ้ ไอ้คุ้นๆนะตรงนี้ผมเคยลงมานะ แต่ว่า ไม่ได้ทำอะไรกับมัน ใช่ แล้วผมก็ลืมปักท็อต มันก็เลยเรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็ปล่อยไปครับ เพราะว่ามันก็คงแบบขึ้นมาไม่ได้แล้วล่ะ เนาะ อ๋อ คุณเพราะว่าผมขุดทางนี่ไง ใช่ ผมขุดรูนี่ไง ตอนแรกมันเป็นแบบหลุมลงไปลึกลึก ใช่ลึกอยู่นะครับ อ๋อ จำได้แล้วนะครับ ใช่ มานอนก่อน อ่ะ โอเคเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว3แถว เดี๋ยวแถวที่เหลือผมจะไปทำต่อนะครับ แต่ตอนเนี้ย เราจะมาตกแต่งนะครับนิดหนึ่ง คือตอนเนี้ยตอนเก็บเราเนี่ย สมมติว่าเราเก็บปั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 บเนี่ย แล้วเราก็ปุ๊บอย่างเงี้ย มันแบบเราต้องโดดขึ้นมาใช่ไหม มันแบบเสียเวลานั้น ซึ่งแบบ น้ำเนี่ยมันก็จะแบบหนืดๆนิดนึงเนาะ ช้าๆนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็แบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจะต้องมาทำการปิดรูตรงนี้ครับนะ โดยการใช้สแลบ เนาะ ที่จริงมันก็ใช้อย่างอื่นได้เช่นใบบัว อะไรอีกล่ะ อะไรก็ได้ที่เป็น water lock นะครับ เป็นบันไดก็ได้นะ แต่ที่ผมเอาเป็น สแลบแล้วกันนะครับ ซึ่ง slab ที่ผมจะใช้ ตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจว่าจะใช้เป็นอันนี้นะครับ dripstone หรือว่าจะใช้เป็นไม้ดี คือถ้าเป็นไม้เนี่ยสิ่งเกิดขึ้นคือฝนตกเนาะ แบบฟ้าผ่าอะไรเงี้ย มันก็จะแบบผ่ามาแล้ว บางทีเรายืนโอเคอย่างเงี้ย ฟ้าผ่าเปี้ยงมาเป็นไง ไฟไหม้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะไหม้หรือเปล่า ถ้ามีน้ำอยู่เงี้ย ผมก็ไม่ชัวร์เนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ เอาไงดีอะ เอากันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เราก็กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ กันไว้ดีกว่านะครับ เราใช้เป็นอะไรดี โพลิสเหรอ โพลิสเหรอ ได้ไหมอะโพลิส ก็ได้อยู่นะ ผมว่าก็ได้นะ เอาโพลิสก็ได้นะ ง่ายๆนะ ไม่ต้อง craft เยอะ เขาเรียกว่าดี ไม่ต้องแบบ craft ในขั้นตอนเนาะ ที่มันมี brick ด้วยเนาะ มี brick มีไทเอ้าอะไรสักอย่างนะ เอาเป็นโพลิสเนี่ยครับนะ ง่ายๆนะ นะครับ ทีนี้เราก็จะเดินแบบนะครับเก็บได้แบบสะดวกสบาย เพราะว่ามันทำให้พื้นที่เท่ากันแล้วเนาะ แถมเราทำบ้านปูได้ด้วยเพราะมีน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ดีของสแลบนะครับ นี่การยกระดับ ของฟาร์มนี้ในขั้นแรกนะครับ และในขั้นที่2ของการยกระดับฟาร์มนี้คือบางทีเนี่ย ในนี้นะครับ ในต้นอ้อยเนี่ย monster เกิดได้นะครับ หรือจะคอ creeper นะ เกิดได้นะครับนะ ถ้าแบบเราเดินเก็บๆอยู่ creeper ผมอ่ะ โอ้โห บันเทิงเลยนะครับ ตรงนี้ก็เกิดได้ครับ ตรงเนี้ย คือตอนนี้เราก็ต้องทำการหาเขาเรียกว่านะ หา อะไรนะ หาแสงเนาะ หนึ่งเลย ง่ายๆเลยครับ ปักท็อตจบ จบก็จบ แต่แบบมันก็แบบ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ผมจะทำอะไรดีที่มันจะดูแบบ สวยงาม โคมไฟอย่างนั้นเหรอ ถ้าโคมไฟมันก็ได้นะ เราอาจจะต้องไปแลกกับ NPC หรือคราฟเข้ามาเองโดยที่แบบใช้เหล็กเยอะๆนะครับ เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ปิดเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมไปจัดการที่หลังเองนะครับ ก็ เอาแค่เบื้องต้นแล้วกัน เอาเป็นท็อตก่อนนะครับ มันอาจจะดูแบบน่าเกลียดไปหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไร แต่ดีกว่าที่แบบ monster จะมาเกิดในนี้นะครับ ก็ กะโดยประมาณครับ ก็กะไปนะว่า มันจะประมาณไหนนะครับ ก็กะเอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แถวสัก 4-5 ท็อต ประมาณนี้แล้วกันนะ นะครับทำแบบง่ายๆนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยมาทำที่หลังอีกทีนึงกัน คือถ้าเป็นเสาไฟอย่างเงี้ยโคมไฟคือเราก็เคยทำมาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับ มันก็อาจจะดูแบบน่าเบื่อนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมอาจจะไปลองคิดวิธีนึงแล้วกันว่าเราจะทำยังไงนะครับกับตรงนี้เนาะในทำเรื่องของแสงไฟนะครับ ก็น่าจะโอเคละประมาณนี้จากวันนี้นะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าผมอาจจะต้องทำในเรื่องของรางน้ำด้วยนะครับ คือถ้าตรงเนี้ย น้ำไหลใช่ไม่ได้ครับ น้ำไหลไม่ได้เนาะคือน้ำไหลออกมาได้นะ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นอย่างอื่น มั้ง ไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนปุ๊บก็จะไม่ได้ ผมจะพยายามเขาเรียกว่านะ จะทำยังไงได้ให้มันแบบสามารถมีรูตรงนึงปุ๊บ มีรางน้ำอยู่รอบๆปั๊บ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 เราสามารถโยน item ไปตุ๊บออกมาปั๊บ item ก็จะไหลตามน้ำไปปั๊บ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 ไปเก็บตรงบริเวณตรงนั้น เป็นโรงงานเก็บ sugar cane นะครับ นี่เราก็จะไป craft กระดาษอะไรก็ว่ากันไปทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมมาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งและกด Share เพื่อดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ